สุรินทร์อะไร สุรินทร์อะไร
เกิดที่ไหนเกิดที่ไหนเอาเกิดที่ไหน
จริง ผมเกิดโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
กล้วยน้ำไทยแถวมอกรุงเทพนะเนาะ
อ่า ใช่แล้วผมมาได้เมียที่นี่ ที่สุรินทร์มาได้เมียที่อำเภอปราสาทอืมเมียก็สอนดิ
อ๋อ
แถวนั้นเขาพูดสำเนียงนี้เนาะผมก็เรียนรู้เอา ผมมาอยู่สามเดือนอ่ะ ผมก็เรียนรู้หัดพูดหัดอะไรกัน
คนกรุงเทพก็รอเรือใครทักเดียว
มึงไม่ช่วยกูพูดหรอกเหรอ
ไม่ผมไม่อธิบายว่าผมลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งครับ
เออ
ยังผมยังไม่ได้อธิบายอะไรเลย
ไปคุยคุยไปสาพี่สาธิตคุยคุยกับเขาหน่อย
ครับ
อืม
ญี่ปุ่นเกาหลีครับ
อ่ะยังไม่ได้เอาอยู่ตีมุง
มึงยังไม่แล้วอยู่ดี
ไม่หน้าผมคล้ายๆคล้ายๆญี่ปุ่นเกาหลีผมก็เลย
เกาหลีเหนือบ่
ก็ญี่ปุ่น
เกาหลีเหนือแบบแบบขาดสารอาหารอะไรพวกนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าใหญ่
ครับ
อ่าผมป้อนอ่ะ
เอาเลยครับ
นี่กินกินครั้งแรกเนาะซอยจุเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้